เฮ้ นี่คือ skin ที่แจกฟรี แต่ว่าอย่าเซาซีเขาเพราะเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีโยกิจกรรมเข้าแล้วครับวันนี้ GM บอกเล่น
Yeah. อารมณ์ไม่ค่อยดีอ่ะ เย่
1 ได้ถึง 4 กับโปรไฟล์รูปโปร
เยี่ยม
skin คู่รักและสุดท้ายอีโมจิฮิ
อิโมจิ
ฮิอย่าลืมเข้าเกมไปทำกิจกรรมรับ skin พี่เปาฟรีกันด้วยนะครับทุกคนถ้าพลาด skin นี้ไปแล้วก็อย่ามาหาว่าพี่ชายไม่เตือนนะจ๊ะเอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับ skin อิกนิสพี่เปา IHAVECPU นะครับผมเป็นเทพแห่งความรักอะไรประมาณนี้ทำให้แบบสุขสมหวังนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มี skin นี้นะฮะก็จะมีโชคมีดวงเกี่ยวกับความรักเนี่ยเพิ่มมากขึ้น มีแฟนสวยแฟนหล่อและไม่ใช่แค่สวยหล่ออย่างเดียวยังเป็นคนดีอีกด้วยนี่เป็นไงล่ะไม่เจ้าชู้นะครับผมเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมเข้าเกมไปรับ skin ฟรีกันนะ skin นี้สวยนะครับนี่เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะวันนี้เอ้ย จุกเก่งจริงๆเลยคุณผู้ชมดูโมเดลครับเฮ้ยนี่คือ skin แจกฟรีนะแต่ว่าโมเดลเนี่ยมีความแบบไล่สีด้วยนะมันไม่ใช่แบบแดงแบบแดงอย่างเดียวอ่ะเป็นแดงแบบมีการไล่สี gradient นะครับผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า gradient น่าใช่แหละ
เทเกอร์
แต่ตอนเนี้ยกูโดนปลาไหลแดกแล้วเฮ้ย ทำปลาไหลย่างก่อน อย่าโอ้โห เสียวมากเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าลอเลี้ยวพุ่งเข้ามาผมว่าน่าจะคาป้อมผมได้น่าจะแตกนะฮะแต่เขาคงคำนวณแล้วว่าเข้ามาก็จะตายเหมือนกันนะครับก็เลยไม่เข้าดีกว่าอะไรประมาณนั้นหรือไม่ก็ cooldown อยู่นะครับผมตอนนี้เราเจอกับลอเลี้ยวอาญาว่ะช่วงนี้ผมว่าอาญามาค่อนข้างแรงนะครับโอ้โหแล้วอาญาท่าทางจะ skin สวยด้วยเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น auto อาชอนครับเอฟเฟกต์แบบนี้เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับผมจังหวะนี้เดินมา gank ล่างแต่ว่ามันไม่มีอะไรแล้วนะก็เลี้ยวกลับนะครับ จะมีใครอยู่ในพุ่มบ้างไม่มีนะโอเค ยาวไปครับเรื่อยๆแต่ว่า เพิ่งเห็นสกอร์ครับตอนนี้เราทีมเราตามอยู่ 0-3 เลยเนี่ย <laughs> ดีนะเราไม่ตุยเมื่อกี้ถ้าตุยนี่เป็น 0-4 เลยนะครับหมี่เกี๊ยวอะไรทีเดียวโอ้โหแล้วคิวกอนะครับเอา Dark Slayer ครับเฮ้ยแต่ฝั่งตรงข้ามก็เล่นแปลกๆนะอะไรวะเนี่ย แก๊กมาอยู่อะไรตรงนี้วะ แก๊ก carry เหรอ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
ช้าก่อน ไว้เสาเทียนคือพ่อของเจ้า
อุ๊ย เกือบแล้วกูไฟเผาไหมครับเรียบร้อยเฮ้ย อะไรแวบๆเฮ้ยผมว่าผมสู้ลอเลี้ยวไม่ได้เนี่ยเกมเนี้ยโอ้โห แล้วดูท่าจะพลิ้วด้วยครับเก็บเอลสู่ไปเขาป้อมบ้ามาเด้ เขาป้อมมา ดูทรงเขาไม่ค่อยแบบชอบเข้าป้อมเท่าไหร่นะ ตอนนี้สกอร์ที่ 1-4 ครับบอกเลยว่าตึงจัดๆแต่ฝั่งตรงข้ามเขาไม่มี carry นะทุกคนเขาอาญาเล่นคู่ลอเลี้ยวตรงกลางแล้วก็มีแก๊กอีกคนหนึ่ง ก็แปลกอยู่นะครับ เขาอาจจะแบบใช้แผนแบบตัดแกล็กหรือเปล่าแกล็กช่วงนี้โกงมากก็เลยแบบตัดไปให้เราหยิบนะครับอาจจะเป็นแผนก็ได้แต่น้องอาญาขี่คุ้มนะครับขี่ลอเลี้ยวก็ได้ขี่ปลาไหลก็ได้นะครับเขาอาจจะทำลอเลี้ยวเป็น carry แล้วก็เล่น true damage ไปเลยประมาณนั้นนะครับผมจังหวะนี้ม้าอยู่ตรงกลางครับเดี๋ยวเรามาเล่นซะหน่อยละกันนะครับอุ้ยเจ็บอยู่นะเนี่ยมันมี flicker ว่ะ เอาแม่มเลยแล้วกัน สวยครับแต่ว่าผมไปเล่นกับคนนี้ครับลอเลี้ยว นะ เกมนี้คนที่สู้ลอเลี้ยวได้น่าจะมีเป็นเอลสูมาจ้าแล้วก็ให้อารามกัดนะครับผมชน1-1นี้ไม่น่าไหวนะต้องมีการจุกมีการเล่นเชิงนะแต่ว่าตอนนี้มือถือผมเริ่มร้อนว่ะ <laughs> iPhone 8 มันร้อนแล้วทุกคนเดี๋ยวนะผมน่าจะต้อง ถอดสายชาร์จไปก่อนนะครับจังหวะนี้ นะเริ่มกระตุกเริ่มกระตุก นะครับตอนนี้แบบ ผมอยากได้มือถือใหม่มากทุกคน มีใครแบบรู้จักยี่ห้อมือถือแบบดีๆแจ่มๆมาลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับใครว่ามือถือรุ่นไหนแบบเจ๋งๆอะลองเมนต์มาหน่อยนะผมว่าผมต้องหามือถือใหม่มาแทน iPhone 8 แล้วว่ะ <laughs> มันเก่าแล้วนะมันเริ่มไม่ไหวแล้วโอ้ ไม่ไหวแล้วอะแหลกจัดโอ้ยรอเลี้ยวบอกเนาะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาหรอเฮ้ยจะคาป้อมหมอมาดิอุ้ยหลบ skill เชียร์อย่างตึงอ่ะแล้วกูฉีกซ้ายครับเรียบร้อยโดนป้อมแตกครับกัดเลยครับจังหวะนี้อารัมฮึบฮึบแต่ว่าต้องหลบนะ น้องอาญายังมีอิทธิฤทธิ์อยู่นะครับถ้าเราโดน skill หนึ่งของเขาแล้วก็โอ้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 มากี่ตัวเนี่ยเหยียดแหมมเหยียดแหมมไอเราก็ใจสู้ซะด้วยดิ <laughs> เลือดน้อยแต่ 100% นะครับคุณดูรู้จักไหม คนนี้ก็ 100% นะครับสำหรับปลาไหล 100% เหมือนกันแต่น้องอาญาจะไปไหนจ้าเรียบร้อยครับผม นี่ต้องเป็นเพราะพลังแห่ง skin ใหม่แน่ๆเลยครับทำให้เรารอดจากทุกสรรพสิ่งมาได้นะฮะ คนดูบอกเกี้ยวอะไรวะแซ่ นะครับและจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามมากันเยอะจัดๆนะครับมาเด้เข้ามาเด้ จังหวะนี้ผมขี้เกียจกลับบ้านนะครับเดี๋ยวเราหาเลือดจากการตีคงตี creep เก็บหลังป้อมเอาแล้วกันนะครับผม อยากฟาร์มอยากฟาร์ม นะครับ warp กลับบ้านมันแบบ มันไม่เฟี้ยวครับ <laughs> แต่แบบเลือดจะเด้งทันปะวะ นะฮะมีแกล็กอยู่ด้านขวาครับ โชคดีครับมีเลือดหลังป้อมอยู่อย่างนี้ไหวอย่างนี้ไหวเดี๋ยวรอเพื่อนมาครับเหมือนเพื่อนจะเดินมาอยู่แต่ว่าเขาหนีไปแล้วครับสำหรับแกล็กคุงนะ เมื่อกี้ปา skill หนึ่งชิง creep ไปโดนด้วยนะครับผม ตรงนี้มีปลาไหลครับยังไงครับกัดเลยหรือเปล่าครับผมแล้ววาง ulti ไปทำปลาไหลย่างเรียบร้อยครับผมโอ้โห อร่อยเลยทีเดียว <laughs> ฟาร์มกันต่อครับคุณผู้ชมฮะจังหวะนี้เราได้ป้อมกลางมาแล้วและเจอรอเรียวครับกวนตีนซะหน่อยไม่โดนนะครับ skill หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ไกลเนี่ยจะปาโดนค่อนข้างยากนะบางทีถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ไกลมากๆเนี่ยเราสามารถเอา skill 2วางโป๊กไปก่อนได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นจังหวะที่เรากำลังวิ่ง kite อยู่ก็ควรจะ skill 1ก่อนแล้วค่อย skill 2เสมอนะครับจะได้ stun นั่นเองตอนนี้ก็อยู่ในช่วงกลางเกมนะครับก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรทำเท่าไหร่ <laughs> ทะเลาะกับมังกรเล่นนะครับแต่ว่ามี creep ล่างอยู่ผมไปเอา creep ล่างดีกว่านะครับจะได้มีของเยอะๆแล้วก็แบบโหดๆเพราะว่าอิกนิสเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบค่อยๆสาด damage นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะแบบไม่ค่อยเร้าใจเท่าไหร่แต่ถ้าเรามีของเยอะๆเนี่ยมันจะยิ่งสนุกนะครับผม ผมชอบ skill 2ต่อแบบนี้ฮะนี่เราได้ฟอร์ตี้แล้วบอกเลยว่าหนืดอุ้ยชิบหายแล้วกู
Flicker
ขออนุญาต flicker ออกเลยครับหนีก่อนโอเค เดี๋ยวเราอยู่ห่างอย่างห่วงนะครับคอยปา skill ช่วยเพื่อนไปบึ้มไปเรียบร้อยครับผมแล้วปา skill ไปได้แกล็กมาเพิ่มครับน้องอาญาเอาตัวชอนคนนี้ เราไม่กล้าเล่นเยอะนะเพราะว่าเลือดเหลือน้อยนะครับเฮ้ย ปลาไหล ไม่นะ เอ้า นอกจากจะแหลกแล้วแบตยังจะหมดอีกด้วย <laughs> ไม่ได้ชาร์จมือถือมานะครับเมื่อคืนเฮ้ย ใจเย็นพี่ชายโอ้โหแม่งเอาป้อมกูจริงนี่ปลาไหลย่างครับ โอเคครับตอนนี้เราได้ดูดเลือดมาแล้วเฮ้ย แต่มี wave creep เข้าครับกันก่อน โหแต่เหมือนจะ เด้งเลือดไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่ครับผมว่า warp ดีกว่าจังหวะนี้ skin นี้ก็ไม่มีท่า warp อะไรนะครับผมเป็นยืนนิ่งๆนะก็เดี๋ยวขอตัดเข้าช่วงโปรโมทร้านเติมเกมสักครู่นะฮะ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนซึ่งตอนนี้สำหรับผู้ติดตามช่อง pjy gamer มีส่วนลดพิเศษเมื่อคุณผู้ชมกดที่ลิงก์ใต้คลิปจะเข้ามาสู่หน้านี้นะฮะให้คุณผู้ชมทำการคัดลอกโค้ดตรงนี้เอาไว้แล้วกดที่ลิงก์ตรงนี้เพื่อใช้โค้ดส่วนลดจากนั้นกรอก Open ID ที่ต้องการจะเติมนะฮะจากนั้นก็เลือกแพ็กเกจอย่างเช่นนาคอสสายฟ้าเป็นต้นจากนั้นเอาโค้ดที่ก๊อปมาเมื่อสักครู่นี้วางตรงนี้แล้วกดยืนยันครับเราจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมประมาณ 3% แถมยังใช้ Richman Coin เพื่อลดเพิ่มได้อีกด้วยจาก 975 เหลือ 932 บาทเท่านั้นโค้ดมีจำกัดแค่ 100 คนแรกช้าอดหมดนะครับไปลุยกันต่อครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้สกอร์สูสีกันจัด10 vs 11 นะครับผมบอกเลยว่าโคตรจะดูเชิงกันนะครับไม่มีใครเปิดเลยนะจังหวะนี้แต่ว่าเราก็ต้องระวังแก๊กดีๆนะ skill ตอดไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาใกล้ผมจะ skill 1นะครับถ้าเกิดว่าอยู่ไกลผมจะ skill 2ตอดเลือดบึ้มนี่ครึ่งหลอดแล้วครับสำหรับม้า อย่านะอย่าดึงกูนะครับไม่มี flicker ด้วยตอนนี้นะครับแล้วม้าขึ้นขี่ครับแล้วสะบัดมาอาลัมจะกัดเลยหรือเปล่าจังหวะนี้ครับแล้วไม่น่ารอดครับสำหรับม้าคุ้งแล้วแกลกดูดมาปลาไหลพุ่งเข้ามา1-5ครับทำปลาไหลย่างกินแป๊บหนึ่งนะแบบนี้ก็ซีฟู้ดกันเลยทีเดียวและได้เรียเบสซิ่งมาครับผมจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่2ครับแต่ทีมเราก็บาดเจ็บกลับบ้านเช่นเดียวกันนะฮะยังไงก็ลองดันกลางดูก็แล้วกันนะครับ มีอารัมช่วยดูแลอยู่อาจจะพอไหวครับเฮ้ย คนนี้ต้องเว้นระยะนิดนึงนะครับปา skill 2ไป ดูดิเขาแบบยืนดีนะเขาไม่ยอมอยู่เฮ้ย มีกัดป่ะเพื่อนไม่มีกัดต้องถอยนะครับเราสู้ไม่ได้นะชิบหายแล้ว มันเอาเราจริงว่ะมันเอาเราจริงจัดๆนะครับสำหรับลอเลี้ยวโอเค เกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับสำหรับอารัมทีมเรานะฮะเช็คพุ่มไปก่อน อย่าบวกแบบหน้าตรงเด็ดขาดนะเราไม่ไหวจริงๆนะครับผม มีม้ามาฮะเกี่ยวมาจังหวะนี้แล้วขึ้นขี่โอ้โหถึงกับต้องลงมา
Flicker
ใจเย็นเพื่อน ซึมเรียบร้อยครับผมสำหรับ ulti ของอิกนิสเรานะฮะ ฟาร์มครับจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามอยู่ล่าง1คนนะน่าจะได้ป้อมอยู่นะครับผมมาไม่มีใครกันด้วยตีเลยนะครับ โอเค ใครมันนัวอยู่ด้านซ้ายวะนะเอ้ยแต่ว่ามาจ้าไหวเฉย เมื่อกี้ผมดู minimap นึกว่ามาจ้าจะไม่ไหวนะครับมาจ้าไหวกับลอเลี้ยววงเล็บได้ยังไงวะมาจ้าเราโหดขนาดนั้นเลยเหรอแล้วคือเป็นลอเลี้ยวที่มีอาญาขี่ด้วยนะครับ ไม่ใช่ลอเลี้ยวแบบธรรมดานะ โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราทำการดันขวากันนะครับผม มีเอลสูด้วยนะฮะ น่าจะได้ป้อมอย่างแน่นอนนี่เอลสูแบบว่าปั้นทรงซูมแบบเท่จัดจังหวะนี้ผมว่าผม combo ไหวอยู่เนี่ย แต่ว่าเรารับป้อมอยู่อะซูมมันเพื่อนไม่ทันแล้วมันลงมาแล้วนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดการด้วยการหนืดนะครับ ผมแล้วอย่างชอบ skill 2ของ Ignis นะครับที่บวกกับ 40 Level นะมันหนืดมากเลยทุกคน แล้วมันแบบต่อด้วยเบอร์ลิตเจ็บจัดอะ Ignis เนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะว่าเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ผมชอบเล่น มากๆแบบมากๆจริงๆนะครับแต่เวลา stream สดหรือว่าทำคลิปต่างๆนะครับอาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่น Ignis เท่าไหร่ยกเว้นว่าจะมี skin ใหม่ๆสวยๆมาแบบนี้นะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่า ใน stream สดอ่ะ ผมพูดตรงๆนะคนดูอ่ะจะชอบดูตัวที่แบบว่ามันแบบมีความพริ้วมีความแบบเล่นยากแบบมีความเสี่ยงนะครับผมแต่ Ignis เนี่ยมันไม่ค่อยแบบพลิ้วมันไม่ค่อยมีความเสี่ยงเท่าไหร่แต่ตอนเนี้ย กูเสี่ยงตายแล้วเพื่อนรับที <laughs> เก็บเพื่อนมารับอยู่แบบนี้ก็ มันไม่ลงม้าว่ะนะครับน่าจะลงไม่ทัน นะครับคืออีกนี้มันเป็นตัวที่แบบเล่นไปเรื่อยๆนะครับเล่นไปตาม curve ของเกมมีคนเข้ามาก็ skill นะครับผมมันไม่ค่อยเสี่ยงภัยมันไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะครับคนดูอาจจะไม่ค่อยชอบนะครับผมแต่ถ้าแบบว่าเล่นแบบนาครอสเล่นอ้อยเล่นลิงอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีแบบฉากที่เราต้องเข้าไปทำต้องมีฉากเสี่ยงตายเข้าไปเล่นลึกๆแล้วออกมาให้ได้มีความพริ้วมีอะไรอย่างเงี้ยคนดูจะชอบนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลา stream สดเนี่ยผมก็จะพยายามเล่นตัวที่แบบว่าคนดูชอบมากกว่า แต่ถ้าถามผมว่าในยามที่ผมต้องการไต่ rank จริงจังหรือเล่นคนเดียวบนที่นอนอะไรเงี้ยผมก็จะชอบเล่นแบบอิกนิสตัวแบบสบายๆแบบนี้นะครับผม ตุ้มและก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย ขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่ Ignis Skin พี่เปา IHAVECPU คนนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่เป็น main Ignis หรือว่าเป็น main mage นะครับผมสามารถเข้าเกมมาทำกิจกรรมเพื่อรับ skin นี้ฟรีๆกันได้เลยนะฮะและสำหรับใครที่กำลังมองหา rune ไอเทมพลังแฝงนะครับผมก็จะแนะนำประมาณนี้เลยนะครับผม key item เนี่ยอยู่ที่เบอร์ลิตอาร์กอนี่แล้วก็40เลเวนครับเมื่อได้2ไอเทมนี้นะครับจะทำให้การเล่น Ignis เนี่ยสนุกมากๆครับเราจะสามารถใช้ skill ต่างๆต่อเลือดได้เรื่อยๆ รวมถึงสร้างความรำคาญด้วยการ slow ได้อีกด้วยนะฮะทำให้เพื่อนในทีมเนี่ยเล่นง่ายขึ้นจากการที่เรามี CC ค่อนข้างเยอะทั้ง slow ทั้ง stun เลยนะครับผมก็สุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันเลยนะครับผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ